สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บอง楂 อินดี้ ด้วยแล้วกันครับผมพี่น้องครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ <laughs> ที่วัด ตำแยนะครับผมบ้านตำแยตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดโคราชนะครับนครราชสีมานะครับ หลังจาก พาชม รีวิวรถแห่นะครับ ก็ยังเป็นงาน บวชนางไนอยู่นะครับ แต่ว่า ผมจะพาทุกท่านมาชมระบบเสียง ลิเกครับผมสุดยอดลิเกลูกทุ่งที่เด็ดนะครับ ลูกเป็ดปากแบนนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ มาชมและสัมผัสระบบเสียงของ ทีมงานลิเกคณะนี้ครับผมของโคราชนะครับโคราชบ้านเองครับผมนะครับ ว่าระบบเสียงเขาใช้อะไรบ้างนะครับ นะครับฉากเวทีก็จะเป็น อะไรทันชิมพลีฟาร์มครับผมนะครับทันชิมพลีฟาร์มนะครับน่าจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับคณะลิเกคณะนี้นะครับลูกเป็ดปากแบนนะครับ ตู้เบสเป็นของดีอะคูสติกครับผมโอ้ ไหนเนาะเดี๋ยวไป หาเจ้าของก่อน คนไหนอาจารย์กี้ครับอาจารย์กี้ คนไหนชื่อกี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คนไหนเนาะ มาอาจารย์สวัสดีครับผม มารู้จักกับเจ้าของระบบหน่อยแล้วกันครับผมนะ อาจารย์พาผมชมระบบเสียงของอาจารย์หน่อยแล้วกันได้ไหม
อ๋อครับเชิญครับเชิญครับได้ครับมาขึ้นทางนู้นเลยครับ
ด้านบนก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมเดินไปครับผม
นี่กันไหนมัน
โอเคครับผมนะ โอ้ เป็นอาจารย์กี้นะครับ เจ้าของระบบเสียง โอ้ เฉพาะแร็กนี่ก็ ไม่ธรรมดาแล้วครับพี่น้องนะครับดูแต่แร็กใส่อุปกรณ์ โอ้ชุบชุบ มาอาจารย์ แนะนำผมก่อนเดี๋ยวผมสอบถามอาจารย์ก่อนแนะนำก่อน จุดเริ่มต้น เป็นมาความเป็นมายังไงครับลิเกคณะนี้
ก็รวมตัวครับรวมตัวกันมาจาก พวกพ้อง ครับก็ผู้นำทีมงานก็คือพี่เป็ดลูกเป็ดปากแบนนั่นแหละครับการรวมตัวกันมาจับ ก่อตั้งกันมาครับ
อ๋ออันนี้ได้กี่ปีแล้วครับอาจารย์
เพิ่งเป็นคณะน้องใหม่ครับแต่ว่าลิเกก็เล่นกันมาหลายสิบปีแล้วล่ะครับ
ลิเกคือเล่นมานานแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าแบบ
แต่การรวมคณะนี้คือเพิ่ง
ใช่ เพิ่ง
ถึงปียัง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ใช่ครับ
กี่เดือนครับ
อยู่ประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วครับรวมตัวเดือนหนึ่ง2
เดือนหนึ่ง
เดือนแล้วครับ เตรียมตัว
เดือน2 เดือนแต่ผมดู system ระบบเครื่องเสียงของ
ครับ
คณะนี้ก็ไม่ธรรมดานะอาจารย์
ยังไม่หยุดแค่นี้นะครับ
ยังไม่หยุด
เพราะว่านี่ step แรกเดี๋ยวรอดูงานใช่รอดูงานด้วยเพราะเรา
อันนี้ step แรก
ก่อตั้งมาใช่ไหมครับเราก็ต้องดูงานด้วย
ครับผม
ถ้างานตอบรับดีเราก็จะจัดเข้าไปอีกครับ
อ่ะถ้างั้นเราไปดู system ของอาจารย์เลยดีกว่าครับผม
ครับเชิญครับ
ลงทุนผมถามคร่าวๆอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยณตอนนี้ที่ลงทุนคร่าวๆไปประมาณเท่าไหร่หลักไหน
ยังไม่รวม10 ล้อนะครับยังไม่รวมรถขนก็อยู่ประมาณ5 ล้าน4-5 ล้านแล้วครับ
4-5 ล้าน
ครับ
โอ้
ทั้งหมดนี้นะครับ
ทั้งเวทีทั้งอะไรหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดที่เห็น ใช่ครับ
ยังไม่รวมรถ10 ล้อนะ
ครับ
รถขนใช่ไหม
ครับ
โอ้4-5 ล้านอ่ะมาดูเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างอาจารย์แนะนำเลยครับผม
ก็มี
mix
mix ก็ครับ
ไมทัส
มีของไมดาร์ครับ
ตัวไหนครับอาจารย์
พิมพ์นิยมครับ M32 ครับ
M32
ใช่ครับ
โอ้โหอาจารย์ทำ sound เองไหม
ก็มีสองคนครับสองคนครับก็มีครับ
2 คนมือ sound 2คน อาจารย์ค่าตัวเท่าไหร่
ก็ มือสองผมเพิ่งเห็นเร็วๆนี้มือสองก็ปล่อยกันอยู่แสนต้นๆเหมือนกันใช่ครับ
แล้วอาจารย์จับมาเท่าไหร่
ตัวนี้ก็พอดีให้คนมีที่รู้จักกันเขาจัดเซตมาให้ครับ
จัด system ให้
ครับผมก็ประมาณล้านกว่าบาททั้งหมดทั้ง
ทั้งหมดเลย system เครื่องเสียงนะ
ใช่ครับ
ไม่รวมไฟนะ
ไม่รวมครับ
คือไฟต่างหาก
ครับ
แต่ว่า system เครื่องเสียงคือล้านกว่าบาท โอ้ แล้วมีอะไรบ้างครับอาจารย์ตรงนี้อ่ะ
ก็มีไมค์ครับมีไมค์ชัวร์
ไม่ชัวร์
ครับผม
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์สองตัว
ใช่ครับไมค์ชัวร์สองตัวแล้วก็มีไม
ตัวนี้
ค์
Clean Audio
ใช่ครับ
โอ้ โหพี่น้องครับ <laughs> อันนี้คือ ตัวทำอะไรครับอาจารย์
ESS ครับ ESS
ใช้ทำอะไรครับตัวนี้
เป็น cross ครับ cross ครับ
เป็น cross ใช่ไหมอ๋อเป็น cross ของดิ
cross ดิจิตอลนะครับ
ครับผม อ่ะแล้ว
มี sound card ด้วยมี sound card โหลด
อ๋อ ครับผม ไอ้สองแท่น CNC
มอนิเตอร์ครับมอนิเตอ
มอนิเตอร์นักดนตรี
ร์นักดนตรีครับเพราะเราเป็นลิเกดนตรีสด
แสดงว่าอาจารย์มันคล้ายๆกับกล้วยหอมไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คือลักษณะจะคล้ายๆกัน
แล้ว ประมาณนั้นครับ แต่
แต่
กล้วยหอมเขาจะเป็นอะไรนะ ทางบ้านเขาอ่ะกันตึมกันตึมเราก็จะ
กันตึม แต่อาจารย์จะเป็นโคราช
ใช่ครับสนุกสนานครับ
เนาะ อ๋อแสดงว่าก็คือแนวมันจะใกล้เคียงกันแต่ว่าคือถ้ากล้วยหอมก็จะเป็นกันตึมอีสานใต้แต่ของอาจารย์ก็จะแนวโคราช
กันตึมใช่ใช่ ใช่ครับ
โคราชก็จะเป็นรำวงพวกเพลงโคราช
สนุกสนานครับ
อ่ะ
สนุกสนาน
ประมาณนี้เนาะ โอ้เครื่องดนตรีครบชุดเลย
ครับผม
อันแรกผมถามจริงแล้วลิเกโคราชปกติจริงๆเขาจะเป็นอย่างนี้ไหม
ตอนนี้ ก็มีแต่ เปิดคอมครับก็ลิเกคอนเสิร์ตเหมือนกันอาจารย์จะเปิดคอมซะส่วนมาก
อ๋อแต่อาจารย์คือฉีกเลย
ใช่ก็จะ ครับ
อาจารย์ฉีกเอามาเป็นวงสดเลย
ครับผม พอดีบุคลากรเราพร้อมเนี่ยครับบุคลากรเราพร้อมเรานักดนตรีเราดึงกันได้แล้ว พอดีอาจารย์ที่เขาทำเครื่องเสียงให้อ่ะเขาอยู่ในแวดวง พวกรถแห่ใช่พวกรถแห่พวกไอ้นี่อยู่แล้วก็เลยดึงกันมาง่าย
นักดนตรี มันก็เลยสะดวกกับทีมเราเลย
ใช่ ใช่ครับก็เลยดึงกันมาง่ายก็เลยได้ผสมประสานกันง่าย
ครับผมวันนี้มอนิเตอร์กี่ใบครับอาจารย์
10 ใบครับผม
มอนิเตอร์10 ใบเนาะ
ครับหน้าสี่อันนี้ 6ครับ
นักดนตรีประมาณ6ประมาณนี้เนาะข้างบนแล้วทีนี้เราไปดู system ตู้ลำโพงดีกว่าครับอาจารย์
ครับได้ครับเจ๊ครับเจ๊
โอ้โห ลงทุนแบบทีเดียว จบเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวมุดก่อน <laughs> แต่ว่าอาจารย์บอกว่าจะ ไม่หยุดแค่นี้ครับพี่น้องนะครับ ผมว่า อาจารย์น่าจะเพิ่มตู้ลำโพงแล้วก็ระบบอีกแน่นอนเลยถูกไหม
อาจจะเป็นไปได้ครับ
อาจจะเป็นไปได้จะดู
อาจจะตอนนี้6อาจจะเพิ่มเป็นเสียงกลางอาจสัก8ก็ได้ครับครับ8แล้วก็จะเพิ่มระบบไฟเข้าไปอีก
ระบบไฟ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจจะเพิ่มระบบไฟเข้าไปอีกครับ
มา ครับผมตู้
ไฟก็ยังเป็นแบบธรรมดาธรรมดาอยู่ครับ
ตู้เป็นของ เดียคูสติก
ใช่ครับผม
เป็นสูตร มันหน้าเปิดไหมอาจารย์กึ่งหน้าเปิดหรือว่าเป็น bandpass ตัวนี้
bandpass ครับของ bandpass กึ่งกึ่งครับกึ่ง
เป็น bandpass เนาะ 18 นิ้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นตู้บริษัทเลย
ใช่ครับ กลางก็บริษัทเหมือนกันครับแซด
ของเซตซาว
แซดซาว
พี่น้องครับ ข้างละ6ใบก็12 ดอกนะครับ ตู้เบสก็ข้างละ8อาจารย์จะลอง sound ตอนประมาณกี่โมง
น่าจะประมาณ6 โมงครับเพราะว่าต้องรอเครื่องปั่นด้วย
อ๋อ แจ๋วเลยครับผมนะ อาจารย์โหลดที่2 4 โอห์มครับผมครับ channel ละ2 ดอกถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
channel ละ2 ดอกหรือ channel ละดอก
channel ละดอก channel ละดอกครับ
channel ละดอกครับพี่น้อง
เอา 8 โอห์มครับ8 โอห์ม
8 โอห์มเลย มาดูขุมพลังครับผมไปทางนู้น <laughs> อันนี้เข้าไม่ได้ โอ้โหของ DBK เอ้ย DHK
ครับผม
TB T84 ผมกราบขออภัยด้วยนะครับที่กล่าว ยี่ห้อผิดอาจารย์ตัวไหนครับอะไรบ้างครับอาจารย์ ตัวล่าง
ตัวเราจะเล่น3ทางนะครับ
เล่น3ทางนะ
ใช่เราจะเล่น3ทาง
เล่น3ทางครับผม
เราก็จะมีกลางเบสกลางแหลมแยกอิสระใช่ครับผม
เบสกลางแหลม ก็คือ channel ละดอกเลย
ครับผม channel ละดอกเลยครับ
เบสถ้าเป็นเบสก็คือ channel ละดอกเลยถูกไหม
ใช่อันนี้คือนี้เบสทั้งหมดครับ
เบสทั้งหมด
ครับ
อันนี้ก็กลางแหลมเนี่ยอันนี้
ใช่ครับ
อาจจะอันนี้กลางอันนี้แหลมใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อ๋อแท่นละ
กลาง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 างกลางกลางแหลมแหลม
อ๋อแหลม2 channel
ครับผม
กลาง6 channel
ครับผม
ถูกประมาณนี้ครับสองฝั่งเลยเนาะ
ครับผมสองฝั่งเลยเหมือนกันเลยครับ
แจ๋วเลยครับผม นี่ครับ โอ้โห
ลมแรงวันนี้ลมแรง
ดูระบบไฟครับผม เป็นลิเกน้องใหม่ครับของโคราชเนาะ
ครับ
ลูกเป็ดปากแบนทำไมถึงลูกเป็ดปากแบนครับ
ก็แกเป็นตลก
อ๋อแกเป็นตลก
แกเป็นตลกก็มีชื่อเสียงมีคนรู้จักอยู่ครับมีคนรู้จักอยู่มีแฟนคลับอยู่ครับ
อ๋อ
ครับก็ติดตามได้ใน YouTube ครับลูกเป็ดปากแบนอะไรเงี้ย
ครับผมเอามี YouTube ของแกด้วยไหม
ใช่ครับมีเพจมีอะไรครับ
เป็น YouTube ลูกเป็ดปากแบนเลยไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เพจก็ลูกเป็ดปากแบน
ครับผม
อ๋อติดตามได้เนาะ
ครับผม
ครับผมถ้าเขาติดต่องานแสดงอะครับอาจารย์
ก็เบอร์โทรเลยครับแต่ไม่เห็นเนาะ
นี่เบอร์โทรครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากครับผม Facebook ก็ลูกเป็ดปากแบนครับพี่น้องอาจารย์ดึงหน่อย
ใช่ครับ <laughs> นี่เลยครับ
ลมแรงครับผมอันนี้เฟซบุ๊กนะครับเนี่ยลูกเป็ดปากแบนครับผมพิมพ์ไปเลย
ฝากไว้ด้วยครับ ครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็นี่ครับผม
081ครับ
081
360
360
4201ครับผม
4201 ครับผมฝากไว้ด้วยลิเก
ครับ
ลูกเป็ดปากแบนครับผม
เน้นนะครับลิเกคอนเสิร์ตดนตรีสดนะครับ
ลิเกคอนเสิร์ตดนตรีสดครับดูครับ
ดนตรีสดครับ
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของโคราชไหม
ครับผม
เป็นมิติใหม่ของโคราชนะ
ก็เมื่อสมัยก่อนผมยังเป็นเด็กอยู่เนาะ
อ่า
มันจะมีคณะหนึ่ง
อ่า
ที่เขาทำดนตรีสด
อ่า
ดีมากๆก็คือจอมไพวิไลรุ่งแต่มันก็นานแล้วครับแล้วหลังจากนั้นก็
อ่า อ่า
เท่าที่ผมจำความได้ก็ไม่มีใครทำเลยครับ ก็
อืม
มีเรานี่แหละทำ
แล้วเราเคยชอบใน จุดที่เราเคยดู
ใช่ครับ
เราก็เลยมาทำ
ผมว่ามันถึงดีมันถึงดี
ใช่ ใช่ใช่ใช่อาจารย์
มันได้อรรถรสดีครับ
ใช่
และอย่างหนึ่งเราสามารถต่อยอดไปตรงที่ว่าเผื่อเจ้าภาพไหน ไม่ต้องการแบบว่าอยาก two in one
อ่า
เอ๊ะอยากหาลิเกก็อยากหา
อ่า
อยากหาอิเล็กโทรนก็อยากหาแต่ถ้าหาสองอย่างมันเปลืองไหม
อ่า อ่าอ่า
เราสามารถ ควบได้สองอย่างครับเพราะเราเป็นดนตรีสดอยู่แล้ว
อ๋อ อ่า
อาจก็ตกลงกันเจ้าภาพ
ครับผม
ครับผมว่าอาจจะ6 โมง
อ่า
อาจจะ5 โมงครึ่งถึง6 โมงเล่นยาวไปถึง2 ทุ่ม
อ่า
ให้เป็นคอนเสิร์ตยาวๆไปเลยมีโต๊ะจีนอะไรแบบนี้เราก็ทำได้นะครับ
อ่า อ่า อ่าแล้วนอกนั้นก็เป็นลิเก
ได้ แล้วก็เล่นลิเกใช่แล้วก็ในส่วนของลิเกได้ครับ
ก็ได้ ตกลงกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม เอาเป็นมิติใหม่ครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยพี่น้องทางโคราชนะครับโคราชหรือทางประเทศไทยนะครับผมถ้าสนใจนะครับ ลิเกคณะลูกเป็ดปากแบนนะครับผมมิติใหม่ของลิเกฝั่งโคราชนะครับผมนะครับเป็นดนตรีสดเลยครับผมนะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคณะแล้วกันเนาะอาจารย์อ่ะสำหรับวันนี้
นี่ครับขอบคุณมากนะครับ
อาจจะไม่ได้อยู่ฟังเสียงเพราะผมมีงานต่อนะ
โอเคครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม
ครับผมถ้างั้นก็ดีใจที่ได้เจออาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมต้องไปงานต่อที่บัวใหญ่ครับผม